เดี๋ยววันนี้มาแนะนำการสร้าง Expert Advisor หรือว่าตัวเอ่อ EA หรือ Robot Trade นะครับเนาะก็เข้ามาที่เว็บ Expert Advisor Studio เดี๋ยวผมจะทิ้งเว็บไว้ใน description นะครับ ก็มาสมัครเนาะคือก็ใส่เมลไปแล้วก็กดมันก็จะมีใช้แบบฟรีได้ สิบห้า วันนะครับ ถ้าจะซื้ออย่าพึ่งนะมันแพงเนาะหลังจากเราซื้อเสร็จเออไม่ใช่สิครับ หลังจากเราสมัครเสร็จเนี่ย ก็โดยตรงนี้ตัวเว็บนี้สามารถที่จะสร้าง robot ได้ถ้าเรามี strategy ในใจ ก็สามารถมาคลิกที่นี่ได้นะครับ จะเข้าหลอตเท่าไหร่ซื้อ buy ซื้อ long นะครับ สามารถทำ reverse ได้ด้วยเนาะแล้วก็ stop loss take profit ก็สามารถ fix ได้ว่าจะเอาเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ สามารถทำได้หมด ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นวิธีแบบเก่าต้องบอกอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้ามีใครมี strategy ก็ลองกดดูนะครับ หลังจากที่เราเลือกค่าเงินเลือก time frame เสร็จ แล้วกด strategy อะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าเขาจะมีการ test เรื่องของ balance ให้เราทันทีว่ามันกำไรหรือมันขาดทุนกันแน่อะผมเอา อาร์ เอส ไอ มาด้วยสมมตินะเอาตัดขึ้นซื้อขึ้นอะไรแบบนี้เห็นไหมฮะว่ากำไรมันไม่มีเลยนะครับ แล้วมันก็พอร์ตแตกภายในระยะเวลาสั้นนะครับ balance เส้นเส้น balance chart ดูไม่ได้เลยนะครับติดลบรัวๆในทุกเดือน สุดท้ายก็พอร์ตแตกพอร์ตหนึ่งหมื่นก็แตกไปใน ช่วงเวลาสั้นๆ ทีนี้ผมมีวิธีอื่นมาแนะนำเนาะคือเราสามารถกดไปที่ตรงนี้ได้นะครับเนี่ยข้างๆ Home เนาะก็มี Generator Reactor Validator ไปที่ Reactor ก่อนนะครับ เลือกกราฟนะครับผมแนะนำ Premium Data แหละง่ายดีเนาะสมมุติว่าค่าเงิน อาร์ อี ยู หรือ จี ยู ก่อน อาร์ จี ยู ก่อนก็ได้ Time frame อะไรผมใช้ Time frame ห้า สมมตินะฮะมันก็จะขึ้นมาว่า Time frame ห้า มี หนึ่งแสนบาทระยะเวลาตั้งแต่ปีเดือน หก สองพันยี่สิบสาม ถึงเดือน สิบ สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบสี่ เนาะโอเค แล้วก็ strategy ก็คือว่าคือเรื่อง property เนี่ยใช้ lot ศูนย์จุดหนึ่ง ก็พอ short long นะครับ เล่นทั้งสองฝั่งนะครับ ไม่ต้องทำ reverse เนาะ stop loss ก็ผมไม่ได้ใช้ take profit ผมไม่ได้ใช้ ถ้าไม่ใช้เนี่ย การเข้าการออกมันจะเกิดขึ้นด้วย indicator ทั้งหมดนะครับ เขาก็จะจะหามาว่าอะไรมัน work ไม่ work เนาะแล้วกด generator นะครับส่วน search best อาจจะใช้ net balance ก็คือกำไรที่เยอะที่สุดนะครับ เอา out sample กด in sample ก็ได้ครับ แล้วก็ indicator ที่ใช้สูงสุดตั้งแต่หนึ่งถึงแปดเขาก็ generate มาว่าอะไรเหมาะสม ส่วนตัว max exit indicator ก็ใช้ได้ตั้งแต่หนึ่งถึงสี่นะครับ แล้วก็เวลาที่ทำงานโดยปกติถ้าเพื่อนๆชอบกี่นาทีก็ใส่ไปสมมติใส่ สามสิบ นาทีนะครับ ข้างล่างนี้อย่าเพิ่งทำนะครับ อย่าเพิ่งไปติ๊กเพิ่มเนาะเดี๋ยวผมมาสอนในคลิปถัดไปแล้วกัน ที่ต้องติ๊กคือ Monte Carlo Validation ให้ต้องต้องต้องใช้นะครับ เขาก็จะไป forward test ไปคำนวณให้เราแหละว่ามัน work หรือเปล่านะมันก็เริ่ม generate ขึ้นมาแล้ว ผมก็ทำแบบนี้เนาะ หลังจากทำเสร็จมันก็จะมาอยู่ตรง collection นะครับ แต่ความจริงผมทำไปประมาณ เจ็ดแสนกลยุทธ์นะครับผมก็จะ generate strategy ตรงนี้ เลขประมาณเกือบล้านอะ ตรงนี้ที่ผมได้มาคือ จะเห็นว่า จี ยู Time Frame ห้า เนี่ย strategy เนี่ยกำไรเยอะสุด ซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้ net balance เราจะใช้ profit factor มันก็จะเรียงใหม่ให้เรานะครับ พูดง่ายๆคือเราอาจจะเลือกมา สองสาม strategy ในใน หนึ่ง ล้านครั้งนะครับ เราก็จะได้ตัว EA ที่ดีที่สุดนะครับ เราสามารถเข้าไปพิจารณาได้ว่าเออ double click เข้าไปมันก็จะขึ้นว่า อันนี้เนาะ ที พี เอส แอล ไม่มีนะ แต่เข้าด้วยตัว William Percent Range นะครับ แล้วก็ออกด้วย เอ ดี เอ็กซ์ ก็ว่าไป เขาก็จะอธิบายนะขา short ก็ออกแบบนี้นะครับ แล้วเรา double click เข้าไปเราก็จะเจอชาร์ต equity curve สวยเนาะ ตัวนี้ก็บอก equity curve ก็ขึ้นกำไรนะครับ อันนี้แยกเป็นกำไรฝั่ง short ฝั่ง long ก็ดูใช้ได้ทั้ง buy ทั้ง sell ก็ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ตัวจอดดอดาวเนาะดอดาวเป็น currency ก็ลบประมาณสัก สามสี่ร้อย ยู เอส จาก หนึ่งแสน ก็เอ้ยจาก หมื่น ก็โอเค stagnation day ก็คือหลังจากที่ equity curve ไปอะสมมติขึ้นมาตรงนี้เนาะแล้วมันก็ลงมาประมาณนี้ครับระยะเวลาตรงนี้มันกี่วัน ในการทำ new high ของกำไรใหม่ ก็เวลาประมาณสักห้า ห้าสิบกว่าวัน หรือไปดูตรง stat info เลยก็ได้ครับก็อธิบายทุกอย่างนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเราก็จะสบายละใช่ไหมครับ profit factor ดีเนาะแต่ละเดือนทำกำไรทุกเดือนเลย โอ้เหลือเชื่อมากถ้าเราถูกใจแล้วก็กดโหลด เขาก็จะขึ้นมานะครับเนาะขึ้นมาเสร็จก็ผมก็ copy ไป แล้วก็เดี๋ยวไปวางในเซิร์ฟนะ คือเราสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับ โดยคุณสมบัติ EA เนี่ย โอ้โห มัน มันละเอียดมากเนาะ ก็วางตรงใดตรงหนึ่งเนาะ สมมติวางตรงหน้าจอ แล้วก็ double click ผมสอนวิธีลงเลยนะ ก็ double click ไปปุ๊บ มันก็มีคำว่า compile เนาะ เดี๋ยวกดให้ดู ตรงนี้ครับ กดปุ๊บ มันก็จะรันมาเป็น robot มันจะอยู่ตรงที่เราวางคือเป็นก้อน robot หลังจากนั้นเราก๊อปก้อน robot ตัวเนี้ย ไปวาง ไปที่ไฟล์นะครับ คือผมจะใช้เป็น virtual private server ไม่งั้นมันไม่รันตลอดเนาะ เอ็ม คิว แอล แล้วก็ expert แล้วกดวางไปอ่ะสมมติผมวางแล้วนะครับ หลังจากวางเสร็จก็มาหน้า navigator แล้วก็กด refresh สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะขึ้นมา refresh มาเนาะอันนี้ผมใช้ผมแสดงให้ดูเฉยๆเนาะว่าเราถ้าสมมติว่าเราทำกับ อี ยู นะอ่ะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ มันก็จะมีเอ่อหลอตที่ใช้ผมวางไว้หนึ่งเนาะ แล้วก็ stop loss take profit สามารถทำได้ด้วยถ้าเราอยากใส่นะครับ ก็จะมีพารามิเตอร์ของ indicator ต่างๆ ใช่ไหมครับ สามารถหลบข่าวได้นะครับ ข่าว High Impact ของ อี ยู ยู เอส ดี ห่างกัน สอง นาทีค่อยเข้านะครับ หรือว่าอันนี้ถ้าเป็นข่าวแรงก็ ห้า นาทีอย่างเงี้ยครับนะจะให้โชว์ indicator ด้วยก็ได้ว่าเออทำยังไงนะก็กดไปมันก็จะขึ้นมาแต่ผมว่าไม่จำเป็นนะฮะ เพราะว่าเขาคำนวณอยู่แล้วว่าการเข้าการออกเนี่ยมันมันต้องทำยังไงบ้างเนาะอ่ะก็จะขึ้นข่าวมาแล้วว่าช่วงนี้มีข่าวแรงที่เกี่ยวข้องกับค่าเงิน อี ยู นะครับ ทั้งฝั่ง อี ยู แล้วก็ทั้งฝั่ง ยู เอส ดี ก็จะขึ้นมา แล้วเขาก็จะหลบช่วงเวลานี้ให้เขาจะไม่เล่นนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังติดลบอยู่นะ <laughs> เทียบ อี ยู กับ จี ยู เนี่ย จี ยู ดูดีกว่า อี ยู โดยสถิติผมมันไม่ไม่ดีมากนัก แต่กำไรมันก็พอทำได้ในในระยะยาวนะครับ ผมเลือกตัวที่ดีมาสองตัว แล้วก็เดี๋ยวลอง run ดู อาจจะยังสรุปอะไรไม่ได้ ผมเพิ่ง run นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีตัวไหน work ก็มาบอกกันได้นะครับที่เพจนะครับเนาะ เดี๋ยวก็จะมาแชร์กันเรื่อยๆนะครับว่าเออ robot ที่เอามาลงไปมัน work ไม่ work ยังไงนะครับ เดี๋ยวถ้ามันได้ผลยังไงเอามาแชร์กันนะครับ สวัสดีครับ